เดี๋ยวเราลองดูนะว่ามีร้านไหนที่มันดูน่ากินบ้าง กินร้านนี้นะ ครัวลุงจ่า
ตอนนี้มาถึงร้านครัวลุงจ่าแล้วนะคะ สั่งไปทั้งหมด ห้า เมนูด้วยกัน เมนูแรกของลูกเลย ไข่เจียวหมูสับปลาหมึกย่าง ต้มยำน้ำใสของอากง หอยลายผักพริกเผา ผัดคะน้าหมูกรอบ อืม ไม่มีความเหนียว เด้งเด้ง นุ่มๆ คือการกินปลาหมึกครั้งแรกของอลิสนะคะ อร่อยไหมคะ บอกป้าหน่อยเลย อร่อย
ใส่ปลาหมึกนะแม่
โอ้โหกุ้งตัวโตโตปลาหมึกตัวโตชิมน้ำก่อน
เดี๋ยวมา กินเป็นไหม
โอ้โห ชื่นใจสุดๆครบรส
อืม
เปรี้ยว เผ็ด เค็ม ครบทุกรส กลมกล่อม
ตักมันไม่หมดกินไม่ได้
อืม จะบอกว่าครัวลุงจ่าเขาดังกุ้ง อร่อยมาก ผ่านค่ะ
กินค่ะ
อืม